เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เตรียมขุดหลุมนะคะเพื่อนำเสา10 ต้นไปวางเป็นแนวป้องกันไม่ให้ดินบริเวณถนนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรุดและก็พังเพิ่มหลังฝนตกหนักในพื้นที่ต่อเนื่องกันหลายวันก็ทำให้ดินใต้ถนนนั้นพังถล่มลงมาค่ะ ว่าที่พันตรีนรินทร์ปิ่นสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ระบุว่าดินใต้ถนนที่ทรุดนั้นมีระยะทางยาว 500 เมตร ลึก 30 เมตร ซึ่งก็กินผิวถนนเกือบ 1 ช่องจราจร จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นั้นปิดด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอปากช่องเพื่อความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกส่วนด่านเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรียังคงเปิดขึ้นลงได้ตามปกติค่ะ ส่วนแนวทางการซ่อมแซมนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งตอกเสาเข็มบริเวณดินทรุด 10 ต้นแต่การทำงานก็เป็นไปด้วยความลำบากเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สูงและหากดินได้รับแรงสั่นสะเทือนอาจจะถล่มลงมาเพิ่มซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการค่ะ